ใส่เสื้อเข้ามาเจ้า
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
โอ้บ่ได้ขับรถขี่ เอากินกาแฟนกแก้ววะเจ้า
เคยอยากกินโลก
ดาวกินกาแฟนกแก้ววะ
แม่ไปหานกแก้ว
ซื้อ
ว่าสิเรียก
เอาซื้อให้โซโฟยนะกินกาแฟนกแก้ว
ปกติเขาซื้อให้โซเฟอร์กินมื้อนี้โซเฟอร์บ่กินโซเฟอร์ต้องซื้อให้
เออ
ปั๊มนี่บ่
เขากิน
บ่ซื้อต้องเรียก
แม่นแม่น
แม่นแม่น
เดี๋ยวเราเข้าสิพาไปกินกาแฟนกแก้ว
อันนี้ปั๊มที่มันมีถ้ำใหญ่ๆน่ะบ่เนี่ย
แม่น
นั่นละเดี๋ยวจะไปบอกเขาเปิดน้ำตกให้มึงน้ำ เราไปกินกาแฟนกแก้วกันนะครับ โอ้เสือข่อยก็มีแต่นกแก้วดินี่ เห็นปะ
รับน้ำแล้ว
เป็นเสือนกแก้วบ่นี่
บอกเลย
กันหากัน
อันนี้เจ้าจะไปไหนวะ
เราบ่ไปไหน
ไปใส่ขึ้นนี่เฮ้า
พยายามพี่น้อง
ตามพี่น้องแต่ก็แวะกินกาแฟนกแก้วกันก่อนนะเฮ้า
โอ้โหบ้านเขาเจ้าเก็บน้ำได้
แวะเข้าไป
น้ำโอ้โห
อุ้ยเตา
ตอนเนื้อย่างสั่งแล้ว
ฟังแล้วบ่
สั่งมาแล้ว
อันนั้นเป็นเตา เป็นกาแฟนกแก้วเขาเปิดมาแล้วนะ
เขาบอกคุณนาย
บอเดี๋ยวคอยไปเปิดบอกเขาเปิดเอง เนี่ย
อย่าลืมเป็นถ่ายรูปกันนกแก้ว
เรียนไปถ่ายรูปกับนกแก้วกาแฟนกแก้ว
โอ้ยมักสับปะรด
สวยงามมาก
วันโลกงานงาน
โอ้ยบ่ไปจอดนานนกแก้ว เอานี่ละเอาย่างไปก็ได้นกแก้วอ่ะ มุเจ้าเอิ้นกับ
ร่วมข้างกันไหนดี
มุเจ้าเอิ้นกาแฟหยังกว่า
กาแฟนกแก้ว
กูต่อยเอิ้นอเมซอนอเมซอนบ้านเจ้าบ่นกแก้วแล้ว coffee อเมซอน มันต้องแปลให้ถูกต้อง
มีแมสบอกแมสอยู่ข้างหลังเบาะเดี๋ยวไหน
นี่แหละ
เอา จะไปซื้อกาแฟนกแก้วกันแล้วนะครับ
ก็เอาสลิงยกออก
โอ้ต้นไม้สวย
ฮะ สวยอ่ะ
ต้นนี้ยัง อันนี้นะ
กวงคาม
เราจะมากินกาแฟนกแก้ว
ต้นหมาก
แลนไปใช้อีกล่ะ
ไปห้องน้ำก่อนซื้อไว้ตัวมีเงินให้
ไม่กินชาเขียว
ก็ต้องเลี้ยงตัว
เขาบอกให้ถ่ายรูป เดี๋ยวเขาซื้อแล้วเขาค่อยถ่ายรูป
ไปหอดใส่เกือบคือแดงเลยบ่ คือแดงมาแต่บาท
เขาต้องเอาบัตรคิวนำดิ ซื้อกาแฟนี่ โอ้ยเขาให้ถ่ายรูปอยู่ เห็นปะ โอ้ยข่อยเขาว่าเป็นดอกกันสิประตูเปิดออกเปิดเขาบัดนี้
ชีวิตเอาอย่างครับ
เอาอิหยังก็ได้ครับ เอาขมๆเอาอันขมๆ
มันผม บ่ใส่น้ำตาลแล้วบ่
จักเขาเอิ้นอิหยังบ่ขมๆ
เอาแบบไหนร้อนเย็นปั่น
<laughs> เย็น
เย็นใช่ไหม
เขาไปซื้อกาแฟซื่อ เราต้องยืนรอแม่นบ่นี่ ฮะ เราต้องยืนรอแม่นบ่ ป่าไม้มางามอะ กล้องบ่ชัดว่ะ อู้มีกบนำ ข้อยไปย่างสำรวจมาแล้ว เบิ่งเด้อข้อยสิบอกให้ คันหมู่เจ้าสิไปกินกาแฟนกแก้วเด้อ หมู่เจ้าต้องสังเกตตรงป้ายจั่งซั้นเด้อ
ตรงไหน อ๋อตรงนั้นมีนกแก้วพร้อม
เออ คันสิมีป้ายนกแก้วจั่งซั้นน่ะมันจั่งสิมีอันจั่งซี้
บ่แม่นดอกเขาบ่เอิ้นขี้ฮ้ายปานนั้นดอก นกแก้วเด้
อ้าว
เขาบ่ได้ยินเขาเอิ้นแบบนั้น
เขาเอิ้นว่าจั่งใด
อเมซอน
ประเทศข่อยเอิ้นว่าอเมซอน
นี่ เอ้า ข้อยยังเข้าใจว่าเป็นกาแฟนกแก้ว หมู่เจ้าอ่านบ่ออกบ่
อืม
Coffee
นะ
โอ้อันโต๊ะ
คาเฟ่อเมซอนคาเฟ่หรือ
ฮะ
coffee คาเฟ่ มันเป็นคาเฟ่เอิ้น coffee
โอ้ กูละอ่าน Coffee มาตลอดห่ามึง
แปลว่ากาแฟ
ข้อยสิบอกว่าคันหมู่เจ้าอยาก รู้ว่าร้านนี้มันมีอยู่นี่ให้เบิ่งเทิงป้ายนั่นเด้อ
อืม
คันป้ายมีจั่งซี้ก็สิมีเวลาเจ้าไปห้างใหญ่ใหญ่มันก็สิมีจั่งซี้คือกัน ข้อยว่าสิไปหาหม้องเขาเปิดน้ำตกเขาบ่เปิดให้ข้อยวะ เขาบอกว่าเขาเปิดเป็นเวลา ข้อยลืมชิดหน้ากล้อง ภาพออกมามันก็สิลายดีเนาะ
มันมัว
มันมัว บ่หั้นบ่เห็นหยังเลย เออ ตอนนี้กำลังพาพี่น้องมากินกาแฟนกแก้ว <chuckles>
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ผู้ใดเลี้ยง
นะโชเฟอร์
คนขับรถ <laughs> โซเฟอร์ขับรถมาลำบากนี่ต้องมาเลี้ยงกัน
อันตับจริงๆน่ะบ่อยากให้เขาเลี้ยงดอก
บ่แม่นเด้ มื้อนี้เขาพาสวออกจากบ้าน
บ่แม่น จริงๆบ่ได้อยากให้โชเฟอร์เลี้ยงดอก เพราะว่าไอ้พวกนี้เขาซื้อบ่เป็น
เอิ้นบ่เป็น
เอาออกไป
นี่
ก็สิได้ยิน
เอ๊ะอันนี้ต้นนี้กินได้บ่แม่น
กินได้
เนาะ
แต่เราเอิ้นเรายังเอิ้นกาแฟนกแก้วว่าซั้นว่า เขาว่าบ่แม่นว่าซั้นว่า
เขาวางไหนหั่น
อิหยังเกาะ คาเฟอิหยังเกาะ คาเฟอเมซอน
ครับ
ไอ้เราก็เข้าใจว่ากาแฟนกแก้ว
นี่ล่ะความฝันลูกเจ้าอยากเฮ็ดร้านกาแฟสิล่ะ
เออ ฝันไว้
ฝันไว้เด็กน้อย ฝันไว้สบาย
โอ้ มันต้องจ่ายเงินหลายอยู่เดะนั่นน่ะ นั่นน่ะ คนนั้นเด้อเป็นคนจ่าย
ทั้งหล่อทั้งใจดี
เอกเขาเป็น อันนี้เขาพาผู้เฒ่ามาเที่ยวมื้อนี้
ทั้งรูปหล่อทั้งใจดีโซเฟอร์ก็ได้
เนอะ
ฮะ
เขาพาผู้เฒ่ามาเที่ยว
แต่ว่าอันนี้ว่ะ
เสียดายแต่ ออโต้บ่ได้มานี่วะ
บ่ข้อยเหยียบเบรกช่วยเลาหลายโพด <chuckles> เพิ่นมาแต่กรุงเทพ ขับรถไปกรุงเทพเพิ่นเหยียบเบรก เหยียบเบรกช่วยกัน
เดี๋ยวมื้อหลังค่อยพาเที่ยวเนาะ ออโต้ ขึ้นฮอด จังซี่ก็สิ มามื้อนี้มันบ่ฮอดนี่ล่ะถ้าเฮาเอารถใหญ่มาแล้วก็แล้ว สวัสดีวะสวัสดี
บอกว่าอย่าว่า
เดี๋ยวว่าสักไคว่าติเดี๋ยวข้าวหน้าค่อยพา
สักไค
อืม
เที่ยว
เว้ากักๆเนาะ
ไปเที่ยวพุ่นไป
นี่เด้อาทิตย์หน้าก็ไปนำป้าต้อยว่าก็จะไปเที่ยว
ไป
เออพาไปโตไปเที่ยวทะเล
ไปเที่ยวกัน
เขาสิไปกาญนี่ไปทะเล
ไปกาญแล้วก็ต่อไปทะเล มันติดกับราชบุรี ราชบุรี
มีทะเลตรงไหน
มหาลัย
ตลาดน้ำ
มะแอว
เอามันอันเดียวกันที่เขา อั่น
ตลาดน้ำอัมพวา
ขายอยู่ บ้านเราบ่
อะไร
เนี่ย
บ่มีนะบ้านเฮาบ่มีอุ้ยดูพันบ่พอยักษ์นี่
มันก็สิ บ่น่าสิคือกันเพราะว่าอยู่นี่มันราคาแพงกว่า
อืม เจ้าตาเจ้าเห็นบ่นั่นน่ะ40 บาทเท่ากันนั่นล่ะ60 35 53 55 60 เอสเปรสโซนั่นน่ะ โอ๊ย นี่เด้หม้องของมึงอะ เราล่ะไปอ่านหม้องไกลนี่หม้องโปรแกรมหนังนี่ มันเป็นคือโปรแกรมหนังนี่ล่ะ
แต่น้อยๆมีแต่น้องแพรเด้ไปซื้อ
ของเซเว่น
ซื้ออิหยังอะน้องอันน้องแพรอยู่โอ้
โอ้
โอ้
เอามาถ่ายรูปก่อน
ไปมาเฝ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูป อเมซอน
กาแฟนกแก้ว
นี่กาแฟครับ
นี่กาแฟโอ้ล้ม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 
นี่ชาเขียว
โอ้โหชาเขียวเอ้า
ว้า
นี่ของ
นึกว่าเขาขายแต่กาแฟเขาขายอันนี้อยู่บ่
ไม่ชอบมัน
หึเขาขายอันนี้อยู่บ่อีก เอ้าคือมีเท่านี้หนึ่งสองสามสี่
อันนี้นักกินก็กินน้ำกัน
ดาวไม่กินหน่อย
จักคนหนึ่งสองสามอุ้ยคนเลี้ยงเจ้าของมากินเลย
โอ้อันนี้คือกันเนี่ย
นี่ได้คนเลย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าใส่ใส่นี่คือเอาอย่าเฝ้ากิน
เป็นหยังมันต้อง
หิว คันคันหิวก็อย่าฟัง
ใส่กล่องไว้
ทำพิธีก่อนสิ
ใส่กล่องไว้ก่อน ใส่ไว้
มันสิละลาย
เฮ้ยมันละลายบ่ได้ขนาดนี้สิใส่ก่อน เออถือกินโลดหมู่เจ้าข้อยถือเองเอาใส่ข้อยเจ้า
โอ้ เพิ่นจะได้อันนี้เอา
ถือ
ใช่ อันผู้บ่าวอินดี้เนี่ย
ไป เราอยู่ นี่ซอส แฟนแก้ว
อันโพสต์ที่ไปที่นกแก้ว
แต่ข้อยสังเกตมันอยู่ดิ ย่างออกมาแต่ละคนเขาบ่ได้อันนี้ข้อย VIP กว่าหมู่
หลาย
เอออีหยัง
หลายแก้ว ได้แผงไข่พร้อม
แผงไข่ มีแผงกาแฟ ผู้อื่นเขาบ่ได้เดะนี่ แต่บอกว่าเขาก็ดีวะ
ก็เป็นเส้นอบต สิได้แต่เจ้าของ
อ่านจั่งใด
กินหลายบ่ได้เด้เมา
มีพวก
มันอ่านว่าจั่งใด
คาเฟ่
นี่
ดีว่ะ
โอ้
มีแนวตั้งด้วย
แนวตั้งและแนวนอน
อืม
มาเด้อพี่น้อง กินกาแฟ เขาว่ากินใจสั่น
อยากใจสั้นบ่
แต่ว่ามันน้องผีแว่นของแท้อยู่จะต้องยกมือหนู
ลองกินมันก่อน
ผมซื้อไว้คู่บนมือ เหลียเจ้า
ผู้ลางคนนี่สิมาถามเปลี่ยนกัน
อืม คนเจ้าของซื้อมาบ่
แซ่บ
ของข่อย20,000 กว่าเนาะ
ซิมเบิ่งก่อนแซ่บไป
มันเป็นของแท้มันเป็นของแท้
อืม
แซ่บ
นี่ล่ะแซ่บ เอาผ้านี่เขามีไว้เฮ็ดหยัง
อ่า
ถามผู้รู้มันก็เหน็บเตียวเวลาเขาสิอาบน้ำมันก็ต้องเหน็บคือกันนั่นล่ะ
คือบ่ตัวอาบน้ำ
คือประตูหนึงมื้อนั้นก็เหน็บเตียวแบบนี้
เอ้า มันต้องมีความหมาย ไป
ไป
เอาคนขับขึ้นก่อน
<laughs> คุณลำบากเนี่ย
ไปเปิดแอร์ไปก่อน
ไปคนขับไปเปิดแอร์ก่อน
มันบ่แม่นเดะแบบว่าสังเกตเบิ่งออกมาหลายคนแล้วบ่มีไผได้
มันสิเศร้าครบอยู่
บ่มีไผได้จั่งซี้วะ เอาสังเกตเบิ่งเด้อ หม้องใดหม้องใดหม้องใดที่มีกาแฟร้านจั่งซี้มันสิอยู่เทิงจั่งซั้น
ภูมิใจหลายได้ถุงเปล่า
เออ
รถคันนี้ ใส่กระเป๋า มันบ่อีหลีว่าเราอะ
อ้าว
อร่อยที่สุด
อืม ได้ค่า
แต่อันนี้อร่อยกว่า
ได้ค่าโฆษณาเขาหลายปานใด
เข้มข้น
เอา
นกแฮบอก
ขึ้นรถเก็บไว้ดีเด้อนี่
เพราะว่าแต่เราไม่เคยกิน
กระเป๋า
เฮาซื้อมาแบบว่า
เพราะว่าเราเคยกินแต่ดอนอะไร
เฮามี VIP อุ้ยหมองนั้นก็มีนะบน นั่นๆๆข้างหน้าเฮา นั่นน่ะมีกาแฟนกแก้วคือกันน่ะนะ
อันนี้มันปั๊มหรือเขาเห็น
นั่นน่ะ นั่นสังเกตมึงสังเกตมึงเด้อมันสิมีรูป
สวยเนาะ
ผู้หญิงท้อง
ไม่กล่อง
อันนี้อร่อยนะเขาเอิญนี่อย่างนะ
เขาเอาใหม่เลยไม่เห็นตัวนี้
อันไหนครับ
เอสเปรสโซ่บ่
คาปูชิโน่
น่ะ
คาปูชิโน่ช่างบ่ได้
แต่ซื้อยังเอิญบ่ถือเลย
ได้สแต็กดอกเจ้า
บ่ได้ บ่ได้ถ้าบ่มีผู้ใดไป
เอามีถ้าบ่มีลูกหลานบ่ได้กินเด้อจังซี่
ถ้าบ่มีลูกหลานก็บ่กล้าไปซื้อได้เบ้าบอกเขาบ่ซื้อ
มื้อนี้เสียบัตโต้
นี่พ่อบัตโตพ่อบัตโต
พ่อเสียบัตโต้มา
จริงๆน่ะเฮาสิบ่ได้อยากให้เอกเลี้ยงดอกแต่ว่าเฮาซื้อบ่เป็น
เอิญบ่เป็น
ปกติมากับลูกลูกก็เฮ็ดให้
เออ เฮ็ดให้วันนี้พี่เอกครับ เลี้ยงนะครับนี่คือคนขับรถ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณ FC หลายๆเด้อ
ขอบคุณ FC ที่ฝากเงินมาให้
กิน ไอ้ซุ่มเย็น
KFC ขอบคุณหลายๆนะคะ
ขอบคุณ <laughs> แต่ว่าถ้าได้หู
มื้อนี้เนี่ยมื้อนี้เฮาได้กิน กาแฟเฮา
กาแฟนกแก้ว
กาแฟนกแก้วเฮาตั้งใจมาซื้อกิน เพราะว่าแซ่บว่าซั่น
โง่กลับที่ละบัดนี้
พยายามพี่น้องก่อน
แต่ว่าก็เสียบไปดีนะนี่สุดยอดเลย
ได้กินแล้วแซ่บแซ่บแซ่บโอเคเลย
แต่ว่าโอ้ยพระเจ้าเอาผ่าออกมึงมาเสียในแก้วนั่นก็มีลูก
กาแฟมัทฉะ
เปิดมึงเอาผ่าอีหยังเนี่ยเจ้าเอาผ่านั่นออก
อ๋อมันนูขาเจียวมัน
มัน การอะไร
กันนี่หยัง
การเย็นการเย็นมือ
บ่ข่อยกำลังสิบอกมุเจ้าว่าทางในน่ะในแก้วมันมีรูปนกแก้วอีก
แก้วมันบ่ใส่แก้ว
บ่มันแก้วพลาสติกเปิดมึงมาเสีย ก็เลยมาเสียข่อย
มีดอก
มี
ต้องมีแหม่
คนบ่รู้อีดีเนาะก็ยังเงินนั่นบ่เซาจักเที่ย
บ่
เอา
ยันเด็กบ่ได้คือเขาอ่ะ
มันสินุ่งขึ้นบ่ได้
แม่บอก
โอ้เป็นตัวหนังสือ นานเป็นหยังสิบ่มีนั่นน่ะ
ไม่บอกเนาะ
เนี่ย นี่
เออนี่
บ่เคยกินหรอกยังบ่รู้
เขาพันมาหยังซั่นดิ
เย็น ได้ยา
แบบว่าตอบแบบมั่นใจได้เลยเขาพันมาเพื่อกันเย็นมือ เอาถามผู้รู้ไปซื้อผู้ไปซื้อ
เขาก็ถามเขาก็บอกว่า ท่านโกโก้ให้คนโง่ถามสิว่า
ไม่ใช่กูได้ยินนะกูสิว่ามึงพันมึงอย่ามันโง่เนาะพันมายังบ่รู้ว่าเขาพันเพื่ออิหยัง
ท่านโกโก้ซื่อๆไอ้คนโง่ถามมันสิว่าสิ
เออแซ่บเลยเดี๋ยวขากลับเขาซื้ออีกเนาะ
แซ่บอีหลี
จักบาทล่ะถามเพิ่นไปล่ะ
โอ้
แก้วบาทนี่ แก้วบาทนี่
บ่ได้เบิ่งราคา
บ่ได้เบิ่งราคา
เขาใส่ เขาบ่ได้ใส่เงินสดเด้
เอา
วิศวะเขาบ่ใส่เงินสด
เอา
เขาสิมีบัตรไป เขาย่างไปซื่อๆเขาก็ได้กินเขาบ่ต้องใส่เงินคือเฮา
เอาจังซั่นก็ได้บ่ เอา
วิศวะเขาเฮ็ดได้เด้
โอ้
บ่ต้องใส่เงินซื้อแม่ย่างไปเขาได้กินเลยแม่เฮ็ดจังไดวะ
เอา
ดีบ่จ้ะวะ
ข่อยไปว่างันข่อยเห็นประตูเปิดออกเปิดเข้าข่อยก็ตกใจแล้วเนาะ ข่อยจะวานเขาบ่ให้ถ่ายรูปคันหงที่ถ่ายไปเขาไปถ่ายทางในแล้วโซฟามันนั่นเขาให้นั่งบ่ ต้องเสียเงินบ่นี่
ย่านบ่เก็บตังค์
อร่อย
1,000
กำลังมาตัดผ้าม่าน การต่อรองราคา
2 เมตร
ใช่ กว้าง2 เมตรสูง2 เมตร 50
อืม
1,000
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว คู่หนึ่งใช่ไหม1,000
คู่หนึ่ง
สองผืน
สองผืนผืนละ200มีสองผืน
เอาสองผืนก็แสดงว่า500สิ ผืนละ500 ผืนละ500
มันแพง ก็ต่อเพิ่นว่า บ่ต่อเลย
<laughs> ถามซื่อๆโอเค
แต่ เออ
มัดจำเท่าไหร่
เหลือ3,700
โอเค
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
เอางี้ เอาเบอร์โทรเข้าไปด้วย แล้วเสร็จแล้วรีบโทรบอก เพราะว่าบ้านไกล 087 702 3838 โอเค เบอร์โทรบอกนะคะ
มีนามบัตรไหมคะ
เดี๋ยวลืม เผื่อมีไลน์จะได้ add ไลน์
นี่ไง
add ไลน์ ID หนูเบอร์นี้เลยค่ะ
เราจะกลับแล้วนะครับ อันนี้ไปมาจ้างหมอลำนะครับ รู้จักว่าอย่างมาจ้างหมอลำคณะใด
จ้างหมอลำ
ได้คณะใด
สัญญาแล้ว
ได้คณะใดนี่
คณะเดียวกันนกแก้ว
คณะนกแก้ว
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 โอ้ จะเป็นเพิ่นบอกคือ เอาแก้วนกแก้วไปนี่คือมาถิ่มไว้ที่ของเจ้าวะนี่
วางไว้สี
ของไผ
ของข่อย
เอออย่าหัดวางไว้จังซี่เด้อจำไว้วัยรุ่น
เขาบ่รักหรอก
ว่ารักนั่นล่ะจะวางไว้ เสียใจหมดเลยคนซื้อให้กินบ่ทันหมดเหลือตั้งครึ่งหนึ่ง ไปครับ
จังไหนมาแสบคือหยังเนี่ย มันหายากเราได้นกแก้ว
ไปกินไว้ครับ
ร้านนี้สิไป
อย่าชี้ยืนขึ้นรถ
อ๋อ
ขึ้นรถขึ้นรถ เร็วๆเขาสิว่าเขาบ่รู้เรื่องรู้ราว
ซื้อไอ้ศาสตร์กับ ซื้อศาสตร์กับอีหยังก่อนศาสตร์
นั่นละ เจ้าเห็นว่ายูนิเวอร์ลีฟี่นั่นนะ
โอ้ อ่านยากเหรอเนอะ
ยูนิเวอร์ไลท์
ฮะ
ยูนิเวอร์ไลท์
โอ้ยไม่อ่านแวลี่ซี่วะ
ลิซี่เออ
โอ้ยตาย
ลิฟฟี่มันดิ
เจ้าต้องไปนี้
ซ้ายมือ
เจ้าต้องใช่
ว่าจะไปร้านนี้
ร้านที่ไม่เต้นเนี่ย
ลีฟี่ลีฟี่เจ้าจักว่าลีฟี่
งานพี่มี่
เจ้าไปกลับรถบ่ผมกลับ
ยูเทิร์นบ่
เข้าที่มาร้านนี่ ร้านเที่ยลาด เก็บเข้าไปนี่ก็ได้เก็บเข้าไปนี่ก็ได้เออ
ผมว่าไปตำก็แค่ต่อ
โอ้เขาก็สิลบอยู่ดอก เอากรุณาป้องกันโควิดด้วยนะคะสุดยอดเลย ว่าจะว่าซื้อเสียกันผลก็จะลืมเด้อ
เสือกันแดด
ของรถมาสิเป็นจังซี่ ศูนย์การค้าอิซูซุ มาป้องกันโควิดก่อนเลย ของทหาร <laughs> อีแม่มักบูว่าก็สิมึงของทหารก่อน เมียทหารก็สิมึงของทหารนี่แหละ
บอกมันเสียหากแตก ขึ้นไปเบิ่งเสือพุ่น น่ะเสืองาม
เสือ
ๆน่ะเสือไล่ไล่หมาจุดเห็น
อ๋อเสือปั่นจักรยาน โดกิน
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้เขามาซื้อสาด
ผมซื้อ950
อันนี้ว่าสาดที่ยายลีฝากซื้อ
นี่แหละยายลีให้มาเอาอันนี้ไปให้บัตโต
เดี๋ยวหาซื้อ
ยายดวนก็จะได้นี่แหละ
จะไปปลูกบ้านเลยใช่ไหม
เออ เพราะว่าลูกน้อยเป็นสิละ ลูกการศึกษาคือการลงทุนแบบ
รักให้
จะได้หลายสีหลายอัน
มันไม่มีหลายสีแต่ว่ามันจะทำการ์ตูนอะสีเดียวกันมันจะทำพิธีเลยไม่
อืม
มีหนังสือแล้วก็มีการ์ตูน อะไรอย่างเงี้ย ทำให้ดู ให้หลายสีมันไม่มีหลายสีมันมีการ์ตูนเฉยๆ
โอ้มีบัตรเครื่องสูงพร้อม
มันมาบ่พร้อมกันดอก
มันมาตลอดเถื่อบ่คือกัน <coughs> พอกันแหละ
ซื้อเสื้อนะครับ ถ้าตัวละ100จะเอาอยู่150 เอาคือว่าจังซั่น เจ้าให้ข่อยมาหยัง
ของอยู่ในรถนั่นอาจจะเข้ารถจอดไปใส่ล่ะ
โอ้ยอีหยังคือว่าจังซั่นบัดมารถข่อยเลย <laughs> เจ้าเซาเว้าดีเลย
จะถอนคำบอกเดี๋ยวนี้
เว้ย ย้านเขาลักรถ จะบ้านนั้น
ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้เลย
บ้านนั้นว่าสิซื้อผืนเดียวสองผืน มันมีรถใส่บ่ล่ะนี่
อย่ามาหัวเราะนะ
มีลูกผู้เดียวซื้อคักซื้อแน่
อย่ามาหัวเราะ นะ มาเนี่ย
มีลายนี้ด้วย
เออเอามาเอาไม่เลือกหน่อย
แพนด้าด้วย
ทำไมอันนี้มันหนากว่า
มาสองอัน
อันนี้ มาละสองอันนะ เอา